อย่าเข้ามาใกล้ ยังไม่ได้แต่งงานกัน จะบอกให้รู้นะเธอทำแบบนี้ไม่ได้
แต่นี่มันได้
มันน่าอาย พระสุริยราชันเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ไปทั่วทั้งสิบสองปันนาแต่เธอมาทำตัวแบบนี้ ถ้าอยากจะแต่งงานนั่นแล้วก็กลับไปรอที่เมืองด่าน เราขอทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยก่อน รอไปสี่ปีค่อยแต่ง
สี่ปีเจ้าพี่หนูจะไม่รอแห้งเลยเหรอ
อะไรแห้งอีก
ฮะ
อะไรแห้ง
ก็แข้งขาเรี่ยวแรงแห้งแห้งแรงหมดแล้วเนี่ยผอมแห้งแรงน้อยแล้วเนี่ย
เออ
กุเชียงบอกทางชิงสองไปรอที่เมืองด่านนี้
หนูฉันรอไม่ไหวแล้วไหมคะ
ได้พี่
ไปรอที่เมืองด่านเดี๋ยวนี้ไป
โอเคไป
แต่ว่าหนูฉันตั้งใจจะมาแต่งงานแล้วกับมันมา
ให้ไปรอ
โอเค
รอไม่ได้ก็ต้องรอหรือถ้ารอไม่ได้ก็กลับไปเลยไม่ต้องแต่ง
รอได้
โอเคไป ไปเถอะ
ดุจังเลย
เดี๋ยวผมฉันพากลับเมืองหลวง
ไปก็ได้
ไปดูหายหม่อมฉันก่อน ไป
เหรอ
เชิญพะยะค่ะ
แสดงว่าอยากดูถาดเรา
เดี๋ยวนี้เล่นหน้าเล่นตา กุเชียง
พะยะค่ะ
จับดาบเลยนี่
อ่า
เป็นเพชฌฆาตลงทันนักโทษเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ท่านฟังก่อนมันไม่ผิดหรอก
เงียบไปนี่ทองคำ จะเดือดร้อนไปด้วย เสมา เจ้าคงรู้ตัวดี ว่าเจ้าทำความผิดอะไรไว้ ถ้าหากว่าเราไม่มาเห็นด้วยตา เราก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อ ว่าเจ้านะ กล้าทำผิดโกหกต่อเรา ความผิดกระทงที่หนึ่ง เจ้ากล้าสาบานต่อเราว่าเจ้าไม่เคยหญิงมาก่อน แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ ความผิดข้อที่สองผู้หญิงเมื่อคู่นี้เป็นคู่มั่นของเราสุริยราชันแต่เจ้า กล้าจับมือถือแขนโดยหาได้มีความเกรงใจต่อเราสุริยราชันไม่ เพราะฉะนั้นความผิดในครั้งนี้ เราสุริยราชันจะขอ ยกโทษให้
ไอโย
โอ้โห
ตายซะแล้ว
เออ ไม่เป็นไรนะเรายกโทษให้
ขอพระไทยไว้ยังค่ะ
ตกใจเลยสิ
โอ้ กระหม่อมฉันกลัว
จะจะให้ลำทำไม ให้ลำทำไมเนี่ย ให้ลำตั้งนานเก่งไหมเก่งมือปวดถือบ้านเดาเลยเนี่ย
เขามีแต่กระเบนเหน็บ
นั่นแหละ
คนสมัยก่อนเนี่ยเรียกบันดาว เก็บดาบเรียบร้อย
กระหม่อม
ไม่ตายเดี๋ยวนี้ค่ะ เนี่ย เราจะบอกข่าวดีให้เจ้าได้รู้นะ เดี๋ยวมา เพราะอะไรที่เราถึงยกโทษให้เพราะว่าตอนนี้เราอนุญาตให้ทหารทุกคนมีเมียได้แล้ว
มีเมียได้แล้ว
ใช่แล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่าเราเนี่ยจะขอมอบหมายงานสำคัญให้เจ้าได้ทำก่อน ถ้าหากว่าเจ้าทำได้เจ้าจะมีเมียสักกี่คนเนี่ยแล้วแต่เลย
เออขอเดชะ
จะไม่ว่าเจ้าเด็ดขาด
พระองค์ท่าน มีสิ่งไหนที่ให้กระหม่อมรับใช้
ตอนนี้เรารักผู้หญิงมาไว้อยู่คนหนึ่งเราอยากจะให้เสมาไปเป็นพ่อสื่อสอนความรักให้ผู้หญิงคนนั้นมาชอบเรา ที่จะทำได้ไหม
ทำได้พะยะค่ะฝ่าพระบาท
เป็นความจริงนะที่อย่างนั้น คุณเชียร์ พาเสมาไปหาผู้หญิงคนนั้นเลยนะ
ได้
อย่าทำให้เราผิดหวังนะ
พี่ค่ะ เสมาตามมาเพื่อน
เด็กบ้าน
ตามเลย